สาธุครับ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความระลึกนึกถึง เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพ อ้าว โพยมันเปลี่ยนนี่นา ดูผิดนะ ขอถวายความนับถือ พระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระทุกรูป และเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็จะได้แสดงธรรมปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยม ในโอกาสที่เช้าวันนี้เนาะญาติโยมท่านทั้งหลายก็ได้มาสั่งสมบุญกุศล มีการใส่บาตร แล้วก็การทำภาวนาเป็นต้น ก็จะเป็นการสั่งสมบุญอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบุญกุศลตัวนี้แหละ เราก็ได้นำไปใช้ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็มิจฉาชีพก็มาเอาไปไม่ได้ ล่าสุดครั้งก่อน เมื่อไม่กี่วันนี้ ต่อให้ไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพ แต่ก็เกิดความผิดพลาดอีกแล้ว คนจะรวย รวยไม่ได้ สั่งแล้วไม่ส่งที่อยู่ให้ เขาก็ไม่ส่งมาให้ มันน่าจะเสียใจตั้ง30 ล้านเนี่ย สั่งซื้อลอตเตอรี่ให้ส่งปลายทาง เขียนที่อยู่อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย เจ้าของร้านทักในโซเชียลมีเดียมาถามว่าที่อยู่นี้ถูกไหม เบอร์นี้ถูกไหม โทรไปไม่เห็นมีใครรับ ไม่ได้ตอบ กดนิ้วโป้งให้อันหนึ่ง ซื้อตั้งแต่ 25 กันยา พอถึงเวลาออกถูก 30 ล้าน แต่ไม่มีลอตเตอรี่ในมือ เขาส่งปลายทางมายังไม่ถึง และตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน มีคนจะรวยแต่รวยไม่ได้ก็มี มันน่าเสียดายกว่าที่พวกเราซื้อแล้วถูกกินอีกนะ <laughs> อันนี้ถูกแน่ๆแต่ยังไม่ได้เลย นี่แหละท่านทั้งหลายโลกมันก็มีอะไร ให้มากระทบจิตใจอยู่เสมอ แม้แต่เรื่องเมื่อวานก็ตาม อันนี้ก็กระทบจิตใจ แต่นั่นแหละท่านทั้งหลาย ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจมา ก็ไหลไปตามกระแส ตอนนี้มีกระแสมากมายที่เป็นกระแสด้านลบ มีความอาฆาต พยาบาท เครียดแค้น แต่ในขณะเดียวกันท่านทั้งหลาย ก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านความเห็นอกเห็นใจ ความสงสาร ความเข้าอกเข้าใจ ก็อยู่ที่ว่าในสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะอยู่ด้านไหน เราจะมองเห็นอะไร อย่างในคัมภีร์พระสุตตันตปิฎก ท่านกล่าว ถึงพระกลุ่มหนึ่ง พระกลุ่มนี้เนี่ยก็ฝึกปฏิบัติกรรมฐานมานาน แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยนะ อากาศกำลังดีท่านก็นัดกัน จะไป ปฏิบัติกันที่ในป่าแห่งหนึ่ง ก็รวมตัวกันได้ประมาณ30รูป เอาก็ไปกันทีนี้ ปรากฏว่าอยู่ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ป่าแห่งนั้นนี่ มีเสือ เวลาพระไปอยู่ร่วมกันนี่เขาก็จะนัดมาเจอกันในวันพระ วันพระนี่ก็นัดมาเจอกันทีหนึ่งวันพระทีนึงก็นัดมาเจอกันทีหนึ่งปกติเวลาไปปฏิบัติเนี่ยก็จะแยกกันอยู่คนนี้อยู่ตรงนี้นับไปอีก10 เมตร20 เมตรอีกคนหนึ่งถึงค่อยอยู่เขาจะไม่อยู่ร่วมกันใกล้ๆกันอยู่ห่างๆกัน ปรากฏว่าวันพระแรกจากที่มา30เหลือ29แต่ก็ไม่มีใครสังเกตผ่านไปเดือนหนึ่ง2 เดือนจนกระทั่งเอ๊ะพระหายไปไหน ทำไมเหลืออยู่ครึ่งเดียวที่เหลือไปไหน สืบไปสืบมาเอาเสือฆ่าไปกินซะแล้ว ทีนี้จะไปไหนก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ยเพราะว่าอธิษฐานจำอยู่ที่นี่ไปแล้ว ก็เลยตกลงกันว่าอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเสือมานะให้เราเคาะสัญญาณให้เป็นที่รู้กัน ทำไปทำไปก็ไม่มีใครเคาะจนกระทั่งเหลืออยู่ไม่กี่รูป พระภิกษุรูปหนึ่งเจอเสือ ก็เคาะสัญญาแล้วบอกท่านขอรับท่านขอรับเสือมาแล้วเสือมาแล้ว ปรากฏว่าพระได้ยินเสียงสัญญาณก็รีบเข้ามาช่วย แต่ ช่วยไม่ทันแล้ว เสือฆ่าพระภิกษุรูปที่แจ้งสัญญาเนี่ย ขึ้นไปแล้ว ขึ้นเขาไปแล้วพระที่ถือคบไฟมาจะไล่จะอะไรก็ตามไม่ทันแล้วไปไม่ได้เสือฆ่าขึ้นไปตรงช่องเขาขาด แต่ว่าด้วยความเป็นพระ ก็ยังบอกว่า คุณ พวกผมช่วยอะไรท่านไม่ได้แล้ว ที่ ทำกรรมฐานที่ทำอะไรต่างๆมาเนี่ยได้ใช้ตอนนี้แหละ คุณตั้งใจให้ดีก็แล้วกัน ไหนๆก็ช่วยออกจากปากเสือไม่ได้แล้วส่งกำลังใจไปก็แล้วกัน ก็บอกอย่างนี้ พระก็ส่งเสียงบอกอย่างนี้ภิกษุที่ถูกจับก็ตั้งใจ กั้นใจนะกล่าว ตอบกลับไปว่า ขอรับ เพราะว่าพระอื่นช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ทีนี้เสือพอได้ พระไปเสือก็กิน ก็เริ่มกินมาจากเท้าก่อน นี่ทีนี้ด้วยความที่ตอนนี้อันตรายมันมาถึงตัวแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วทำได้อย่างเดียวก็คือ ทำใจ ซองละ5 บาทแต่ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้ขึ้นหรือยังนะ ก็ปรากฏว่าต้องทำใจให้ดี พอเสือมันกัดขึ้นมาถึงข้อเท้าเนี่ยด้วยความที่เคยฝึกเคยปฏิบัติมา ท่านก็ข่มทุกขเวทนาไว้ได้ เจริญมรณสติ พอกัดมาถึงข้อเท้าเนี่ยก็บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน เสือมันก็กินขึ้นมาเรื่อย พอถึงเข่า ก็กลายเป็นพระสกทาคามี พอมาถึงครึ่งตัวแล้วเนี่ยหายไปครึ่งตัวแล้วก็กลายเป็นพระอนาคามี พอเลยช่องท้องมาจะถึงอกก่อนจะถึงหัวใจเนี่ย บรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่ท่านทั้งหลายนี่ก็คือตัวอย่าง จากพระคัมภีร์ แต่พวกเราเนี่ยอาจจะยัง ไม่ได้ถึงโอกาสจวนตัวก็ได้ แต่โอกาสนี้ก็ต้องฝึกปฏิบัติไปก่อน เหมือนที่พระอาจารย์หลวงพ่อ ได้เคยกล่าวว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ซึ่งเป็นพุทธภาษิต ต้องฝึกทั้งนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายแม้แต่บุตรธิดา หลานหลานหรือใครก็ตามก็ต้องฝึก แต่ต้องฝึกให้เป็นนะ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็ได้ยกตัวอย่างเวลามีบุตรหลานเนี่ยเราก็ต้องรู้จักทรมาน อย่าตามใจ เพราะบางโอกาสเนี่ยตามใจไปก็จะเสียผู้เสียคนได้ ต้องมีวิธีการฝึก จิตเราก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย ก็ต้องฝึก วิธีการหนึ่งก็คือการทำสมาธิ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็เลย ชักชวนพวกเรา ให้มาทำสมาธิ แม้แต่วัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ พระอาจารย์หลวงพ่อก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อจะให้เป็นสัปปายสถานในการฝึกปฏิบัติของพวกเราท่านทั้งหลาย และในบัดนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาสานต่อเจตนารมณ์ของพระอาจารย์หลวงพ่อ คือการได้มาสั่งสมบุญกุศล มาทำบุญใส่บาตรรักษาศีลฝึก สมาธิ ก็เชื่อได้ว่าผลแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำนี้ก็จะเป็น พลวปัจจัย สนับสนุนส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายได้พบกับความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาตามกำลังของบุญของตนของตนตามที่ตั้งใจทุกคนทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา
สาธุ
ธุ
สาธ
สา ธุ สาธุ
สา ธุ
อ
อนุโมทามิ
นุโมทามิ